กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่ต้นไม้สูงฉลูด และเสียงนกดังเจี๊ยวจ้าว มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง มันมีขนสวยเป็นเงา ตาแหลมเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในใจ วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกวิ่งหนีอะไรบางอย่างอย่างสุดชีวิต โอ้ยข้าช่วยข้าด้วย ใครก็ได้ สุนัขจิ้งจอกร้องลั่น ขณะที่วิ่งผ่านต้นโอ๊กใหญ่ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะ เหลียวซ้ายแลขวา อ๋อ นายพรานกับหมาล่าสัตว์กำลังไล่ตามหลังมา พร้อมตะโกนลั่นป่า จับมันไว้ อย่าให้หนีไปได้ สุนัขจิ้งจอกมองหาทางหนีรอด ก็บังเอิญเหลือบไปเห็นคนตัดไม้กำลังยกขวานผ่าฟืนอยู่ข้างกระท่อม มันรีบวิ่งเข้าไปหา ท่านคนตัดไม้ ได้โปรดเถอะ ข้ากำลังถูกตามล่า ช่วยข้าซ่อนที โอ้ เจ้าสุนัขจิ้งจอก เอานะอย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง มาซ่อนข้างกระท่อมนี้ เงียบๆไว้ล่ะ วินาทีนั้น สุนัขจิ้งจอกลอบเข้าไปซ่อนหลังฟืนซ้อนเป็นกอง ขณะที่ใจเต้นระทึกจนนึกว่าพวกนายพรานจะได้ยิน และไม่นานนัก เสียงฝีเท้าและเสียงหอบของนายพรานก็ดังใกล้เข้ามา เจ้าคนตัดไม้ ท่านได้เห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง วิ่งผ่านมาทางนี้บ้างไหม ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยเพื่อนเอ๋ย คนตัดไม้ตอบพลางพยายามแกล้งทำเป็นซื่อ แต่ว่ามือของเขาดันเผลอชี้นิ้วไปทางกระท่อมที่สุนัขจิ้งจอกซ่อนอยู่ นายพรานเห็นท่าทางประหลาด แต่ก็ไม่เอะใจ พวกเขาคุยกันสักพัก ก่อนจะเดินจากไปด้วยความเหนื่อยล้า ไม่รู้เลยว่าสุนัขจิ้งจอกตัวแสบกำลังกลั้นหายใจอยู่นิ่ง ๆ ทันทีที่เสียงนายพรานจางหาย สุนัขจิ้งจอกก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อน มันตัวสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความดีใจ มันชำเลืองมองคนตัดไม้ เจ้าขอบคุณไหมนะ เฮ้ เจ้าเพื่อนน้อย ข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้นะ เจ้าจะไม่กล่าวขอบคุณข้าสักหน่อยหรือ ข้าก็ไม่แน่ใจนะ ท่านคนตัดไม้ เพราะลิ้นของท่านไม่ตรงเหมือนนิ้วของท่านเลยนี่ สุนัขจิ้งจอกพูดจบก็กระโจนโผล่เข้าป่าด้วยความรวดเร็ว ทิ้งให้คนตัดไม้ยืนอึ้งงง คนตัดไม้เกาศีรษะงงๆ ก่อนนั่งลงบนขอนไม้ เขาครุ่นคิดและถอนหายใจเงียบๆช่างเป็นเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่ฉลาดเฉลียวและคมคายจริงๆ ว่ากันว่าความซื่อสัตย์นั้นคือรสชาติที่หวานที่สุดเหนือสิ่งใดในโลก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ซื่อย่อมไม่มีผู้ใดนับถือ และพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่า สัจจังหเวสาธุตรังระสานัง ความซื่อสัตย์นั่นแลดีกว่ารสทั้งหลาย ณัฐพลคิดว่า ถ้าเจอเรื่องแบบนี้จะเลือกเป็นคนซื่อสัตย์หรือเปล่านะ ก็จบเรื่องราวของสุนัขจิ้งจอกกับคนตัดไม้ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมรักษาความซื่อสัตย์ไว้กับตัวเสมอนะ